ทุเรียน ได้ขนาดนี้ครับ ต้นละ50 บาทนะครับ ซื้อตามตลาดนัดนะครับ ต้นละ110 บาทนะครับ <laughs> ซื้อตามตลาดนัดนะครับ ซื้อมาต้นกี่บาทนะ
อันนี้110 บาท
อันนี้ต้น110 บาทนะครับ ตาม ตลาดนัด
ตลาดนัด
โอ้ตลาดนัดบางโป่งอีกครับ เราไม่ต้องซื้อต้นเป็นพันเด้อสิบอกให้โอ้ย
ไอ้ป่านู้นต้นละ50นะ
โอ้ปะต้นอันนี้ต้นละ50 บาทนะครับเนี่ยพันอะไรนะ
หมอนทอง
หมอนทองครับหมอนทองนี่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 โอ้โหนี่นี่อันนี้ต้นละ50 บาทนะครับ
อันนี้ได้2 ปีกว่าๆเนี่ย
เนี่ยอันนี้2 ปีต้นละ50 บาทนะครับ เราไม่จำเป็นต้องซื้อ ไอ้ต้นพันธุ์ราคา500หรือเป็นพันนะครับนี่
แดงเหรอ
สวนปาล์มเสียโรดนะครับเสียโรด เสียโรด ศรีบุญเรืองยางหล่อวิทยาคารนะครับ <laughs> ศิษย์ยางหล่อนะครับ มาได้เมียอยู่เพชรบูรณ์โอ้แน่นอนแน่นอนเป็นเจ้าสัวแล้วเป็นเจ้าสัวแล้ว เป็นเถ้าแก่แล้ว <laughs> เนี่ยบ้านเสียโรดอ่ะ <laughs> เนี่ยครับศิษย์โรงเรียนเดียวกันนะครับกับผม <laughs> เขาแกเป็นศิษย์รุ่นพี่ <laughs> ผมเป็นศิษย์รุ่นน้อง <laughs> สำนักเดียวกันสำนักเดียวกันว่าแกมีบ้านเช่าด้วยนะครับบ้านเช่าให้คนงานกรีดยางด้วยนะครับนี่ เนี่ยครับนี่ คนอีสานคนอีสานไปได้เมีย ภาคเหนือ นะครับนี่คนอีสานอยู่ที่ไหนก็อีสาน <laughs> อันนี้เที่ยวชม มาเที่ยวชมสวนทุเรียนครับทุเรียน เพชรบูรณ์นะครับเพชรบูรณ์ ไร่ฝายไร่ฝายวังโป่งนะครับวังโป่งชนแดนเพชรบูรณ์นะครับนี่อันนี้ปลูกได้กี่ปีแล้วครับเนี่ย ได้3-4 ปีป่ะ
ไอ้ต้นใหญ่5 ปีกว่า
เออเอาตัวนี้5 ปีแล้วเนี่ยครับ5 ปี5 ปีโอ้ โอ้อลังการสร้างมองเห็นต้นน้อยๆโอ้เนี่ยครับนี่ครับ เราปลูกแบบไหนเราไม่ต้องสนใจผู้ใดเห็นบ่ ตามสไตล์เราเล่นบ่
อยากปลูกไหนก็ปลูกเลย
อยากปลูกไงก็ปลูกเลยถ้าเขายิ่งไปดู คนอื่นเรายิ่งไปใหญ่เลย อ๋อนี่ครับ โอ้โหอันนี้5 ปีแล้วเนาะ
5 ปี
นี่เจ้าของสวนนะครับเจ้าของชื่ออะไรนะ
ของ
ชื่อพี่คองเนาะ โอ้เดี๋ยวมีกี่ร้อยต้นเนี่ย
ไอ้รุ่นใหญ่นี่มัน เป็นร้อยนะ
โอ้ร้อยกว่าต้นโอ้
รุ่นนี้ก็100 กว่าต้นเนี่ย
นี่ครับ มีบรรยากาศไร่ฝายนะครับอันนี้เคยเรียกไร่ฝายหมู่
หมู่ 11
ไร่ฝายหมู่11นะครับไร่ฝายหมู่11เนี่ยมาดูชมสวนทุเรียน ระบบน้ำนะครับนี่วางระบบน้ำแบบนี้นะครับ นี่ ไม่ต้องลีลานะครับไม่ต้องทำลีลาเหมือนยกล่องอะไรนะครับนี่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  โอ้ต้นนี้สวยอ่ะ ไอโอ้เป็นลูกแล้วเป็นลูกแล้ว ซื้อมาต้นกี่บาทนะ
อันนี้110 บาท
อันนี้ต้น110 บาทนะครับ ตาม ตลาดนัด
ตลาดนัด
โอ้ตลาดนัดบางโป่งอีกครับเราไม่ต้องซื้อต้นเป็นพันเด้อสิบอกให้โอ้ย
ไอ้ป่านู้นต้นละ50นะ
โอ้ปะต้นอันนี้ต้นละ50 บาทนะครับเนี่ยพันอะไรนะ
หมอนทอง
หมอนทองครับหมอนทองนี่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 โอ้โหนี่นี่อันนี้ต้นละ50 บาทนะครับ
อันนี้ได้2 ปีกว่าๆเนี่ย
เนี่ยอันนี้2 ปีต้นละ50 บาทนะครับ เราไม่จำเป็นต้องซื้อ ไอ้ต้นพันธุ์ราคา500หรือเป็นพันนะครับ นี่อันนี้2 ปีนะครับ ต้นละ50 บาทตามตลาดนัดนะครับ นี่ตามตลาดนัด นี่ครับนี่ได้2 ปี อันนี้5 ปีต้นละ
อันนี้110 บาท
110 บาทนะครับ ได้5 ปีแล้วครับเนี่ยครับนี่ออกลูกแล้วครับเนี่ยต้น150 บาทนะครับ ตามตลาดนัดบางโป่งเรานี่แหละครับ ถ้าใครสนใจมา ที่จะปลูกทุเรียนนะครับ ก็มาปรึกษาได้นะครับ ปรึกษาได้นะครับ
ปรึกษาเขา
<laughs> นี่เห็นไหม โอ้โหหมอนทองสไลด์เลยนะครับ ปลูกแบบง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะโอ้โห นึกว่าผมคิดแรกผมคิดว่ามันประมาณ50-60 ต้นที่ไหนได้เป็น100 กว่าต้นเลยอะโอ้โหทีนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วทีเนี้ยข้าวโพดไม่ต้องทำแล้วทีเนี้ยออกแล้วก็รอทุเรียนอย่างเดียวแล้ว
ทำอยู่
<laughs> โอ้ดูห่างเขาด้วย ดูห่าง
อันนี้ก็ติดพอเหลืออยู่
โอ้โห
มันพอได้
อันนี้ อันไหนที่ว่าดอกล้นนี่เลย
นี่มันแถวๆนี่แหละหล่นหลายนะ
เนี่ยเวลาให้น้ำไม่ทันนะครับเนี่ย
มันจะหล่นหลายแถวนี้
ตอน
แรงจัดนะร้อนนะ
ร้อนจัดๆตอนที่ว่าไอ้ ปลายฝนไอ้ตอนหมดฤดูหนาวนะครับตอนหมดฤดูหนาวมันจะมี ร้อนอยู่ประมาณ
เนี่ยเมื่อ10 วันผ่านมาเนี่ย
10 วันผ่านมาอยู่เนี่ย ที่ร่วงเนี่ยครับ
ติดอยู่
ให้น้ำไม่
ในหน้าหมดทันมัน
ทันครับ
รู้แล้ววันนี้มาได้เรียนรู้
ศึกษาไปเรื่อยนะครับ
เพิ่งเคยเหมือนกัน
โอ้โห
นี่
โอ้ อลังการงานสร้างนึกว่ามี40-50 ต้นผมมาดูรถไถนะครับรถไถ
อันนี้4 ปีเนี่ย
เครื่องสูบน้ำนะครับ
4 ปีทั้งนี้4 ปี
อันนี้4 ปีนะครับเนี่ย ผมมาดูเครื่องสูบน้ำนะครับ เครื่องไอ้รถไถนะครับ
4 ปีก็ติดเหมือนกันแต่มันร่วงหลายนะ
ดู โอ้4 ปีได้ผลผลิตแล้ว
นี่4 ปีเต็ม
ผมมาดูเครื่องสูบน้ำนะครับ ผมนึกว่ามีอยู่40-50 ต้นที่ไหนได้โอ้ นี่ครับนี่เพชรบูรณ์เราก็ปลูกทุเรียนได้เด้อ แต่ขอให้มีระบบน้ำ อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
เงาะ
อันนี้เงาะเงาะเงาะ มีเงาะด้วย
เงาะโรงเรียน
อ๋ออันนี้4 ปี
เนี่ย4 ปีเลยเนี่ย
แถวนี้4 ปีครับเนี่ยแถวนี้4 ปี
4 ปีไปเนี่ย
นี่ติดลูกแล้วครับแถวนี้4 ปี
มันร่วงหลายแล้วเด้
อย่าไปซื้อแพงนะครับ ต้นละ50 บาทตามตลาดนัดนะครับ มันอยู่กับการดูแลรักษานะครับทุเรียนครับไม่ใช่ อยู่ที่ ต้นพันธุ์จะทนนะครับ อยู่ที่การดูแลรักษานะครับ ถ้าต้องการที่จะปลูกทุเรียนนะครับ แถวเพชรบูรณ์หรือ แนะนำคำปรึกษาได้นะครับ จากไอ้ พี่อะไรนะ
ของ
พี่คองนะครับ พี่คองบ้านอยู่
ลงลึก
ดงลึกดงลึกนี่เราบ้านเรานี่แหละครับนี่ปรึกษาได้ดงลึก ดงลึกหมู่
หมู่ 3
ดงลึกหมู่ 3นะครับตำบลวังสารนะครับมาปรึกษาได้นะครับ ลดต้นทุนนะครับลดต้นทุนซื้อไอ้ ต้นพันธุ์นะครับ <laughs> ไม่ต้องไปซื้อแบบที่ว่าราคาแพงๆนะครับ อันนี้ตามตลาดนัดนะครับหมอนทองอันนี้หมอนทองตามตลาดนัด ถ้าเราซื้อต้นสูงๆแล้วมันจะเป็นอะไรนะที่ต้นใหญ่ๆแล้ว
เลี้ยวมันต้นบนบอวบ
โอ้ต้นมะอวบมันจะเลี้ยวขึ้นไป
มันจะเลี้ยวขึ้น
โอ้เวลาลมพัดลมอะไรมันจะหัก
นั่นมันจะเลี้ยวขึ้นอย่างนั้นอย่างต้นนั้น
เนี่ยอย่างนี้เลย
อย่างต้นนั้น
อ๋อ
จะซื้อต้น50 บาทมาสอบ
อ๋อ เนี่ยแล้วอย่างนี้เลย อัน โอ้ถ้าเราซื้อต้นใหญ่ๆมันจะเลี้ยวขึ้นแบบนี้นะครับ เนี่ย จะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวขึ้นแบบนี้ แต่เราถ้าเรา
ถ้าแต่งกิ่งแล้วมันจะอวบ
มันต้องดูวิธีแต่งกิ่งด้วยนะครับ นี่ต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่นะครับ <laughs> โอ้นี่ครับนี่โอ้สุดยอดสุดยอด
นี่5 ปี
5 ปีครับ5 ปีประมาณนี้ครับ ต้นอวบแล้วก็เตี้ยนะครับ ไม่ ท้าทายลมนะครับ นี่ โอ้โห
หมดแล้วเนี่ย
เออ
เริ่มต้องเป็นหางแย่นะดู
ถ้าขายทุเรียนชุดนี้แล้วว่าจะยกรีสอร์ทว่างั้นนะ นี่เห็นไหม เตรียมพร้อมแล้วนอนเฝ้าได้ทีนี้ได้นอนเฝ้าได้เลยนะ เนี่ยโอ้
ต้นใหญ่ๆแค่อยู่ข้างล่างนี้
โอ้ ดูครับ ดู โอ้โห ทีแรกผมก็คิดว่ามี20-30 ต้น ห่างแบบตายบ้างไม่ตายบ้างนะส่วนมากเขาจะปลูกกันตายบ้างไม่ตายบ้างนะครับปลูก100 ต้นเหลืออยู่ประมาณ20 ต้นเนี่ยครับแถวนี้แต่เจ้านี้ไม่ได้เลยอ่ะ ขึ้นทุกต้นเลย
มันก็ติดอยู่นะ
ห่างเท่าไหร่นะห่างกันนะ
โอ้ยมาถี่ไปหน่อยเดี๋ยว
เดี๋ยวอันนี้น่าจะ7 เมตรเนี่ย
สาม มัน3 วา
3 วา 6 เมตร
เออ
6
กว้างสี่
กว้าง4
กับบรูนะเขา
กว้าง8กว้าง8อันห่าง6
6 เมตร
นี่ครับประมาณนี้ โอ้โหต้นใหญ่ๆ
แต่ตามหลักจริงๆแล้วเขาต้องปลูกสี่หรือปลูก5 วานู่น
ห่างกัน 4-5 วาเลย
เออมันต้องขนาดนั้น
อันนี้มันถี่ไปหน่อยครับ
อันนี้มันทีไปหน่อยนึงมันกำลังขึ้น
โอ้เห็นไหม ถี่ก็ไม่เป็นไรครับตาต้นมันได้ขนาดนี้แล้วครับ <laughs> ต้นได้ขนาดนี้แล้ว โอ้ลูกใหญ่แล้วว่ะ <laughs> โอ้ปรึกษาได้เด้อปรึกษาได้เด้อไก่ดีๆออกลูกแล้วครับเนี่ย นี่ครับเดี๋ยว <laughs> โอ้เต็มอัญญาเลย โอ้โห
มันล่วงไปหลายแล้วเนี่ย
เต็มอัญญาเลยโอ้ดู โอ้โห
เราไม่เก่งอ๋อ
ขนาดนี้ก็ยังว่าไม่เก่งเลยเนี่ย โอ้ ก็เรียกปลามาจานแล้วนะไอ้เคยไปปลูกที่ไหนบ้างนะเคยครั้งแรกเลยนะ
ครั้งแรก อยากปลูกเลย
อยากปลูกเลย
ไม่ต้องถามใครแล้ว
ไม่ต้องถามใครนะครับไม่ต้องถามใคร แต่อันนี้คือประสบการณ์นะครับถ้าใครจะปลูกนะครับมาเรียนรู้ได้นะครับ ไม่เสียค่า ปรึกษานะครับเหล้าขวดเดียวไอ้เหล้าขวดหนึ่งไก่ตัวหนึ่งก็พอ <laughs> ค่าปรึกษานะครับ ถ้าใครก็จะคอมเมนต์ที่ช่องได้เลยนะครับ ก็ <laughs> โอ้เดี๋ยวผมจะพา เลาะดูผมจะพาเลาะดูให้หมดเลย โอ้เนี่ยครับเนี่ย
ต้นนี้พอได้อยู่
อันนี้พอได้อยู่นะครับตอนนี้นี่ โอ้แต่ก็ล่วงหน่อยนะครับแต่ก็ติดนะครับติดโอ้
เรา มันไม่ได้เก่งเพราะตอนเอาลูก
ตอนที่เอาลูกนะครับตอนที่ไม่ให้ลูกมันร่วงนะครับก็ใครมีความรู้ดีๆก็ช่วยแนะนำหน่อยนะครับช่วยแนะนำหน่อยเด้อ ใครที่ผ่านประสบการณ์มาแล้วนะครับอันนี้เจ้านี้มือแรกแต่โหขนาดมือใหม่ ได้ขนาดนี้ <laughs> โอ้ ส่วนทุเรียนหมอนทองนะครับ ไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่ธรรมดา
มันร่วงไปสลายแล้ว
ดูครับ ดูบรรยากาศ หาว่าผมไม่ใช่มาถ่ายเองนะผมถ่ายทำเองนะครับเนี่ยพอดีมาดูน้ำไอ้ระบบน้ำนะครับไอ้เครื่องรถไถไม่ติดนะครับเครื่องสูบน้ำนะครับแต่ผมมาดูให้นะครับ ผมก็คิดว่า คิดว่าโอ้ปลูกเหมือนกับที่แถวแถวบ้านเขาปลูกนะครับ100 ต้นเหลือ20 ต้นเหลือ10 ต้นนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ เหลือทุกต้นเลยนะครับ ถ้าตายแล้วแกก็เอามาซ่อมนะครับ โอ้สุดยอดสุดยอด
มันบ่สูง
โอ้มันไม่สูง หรือมันแก่นเนาะ มันแก่นมันแก่นก็เลยเอามาซ่อมไหม โอ้นี่ครับดูบรรยากาศงามด้วยวะ
ตัวนี้ก็ร่วงไปหลายเลยนะมันร่วง
เออเนี่ยครับ
มันร่วงจะทำยังไงมัน
เออเนี่ยมันร่วงครับร่วง
ถ้าเป็นรุ่นแรกจะเป็นรุ่นนู่น
โอ้ลูกใหญ่ๆแล้วนะถ้าเป็นรุ่นแรกนะ
รุ่นปลาย
ถ้าไม่ร่วงนะตรงปลายนะ
เป็น
ตรงปลายนะ
นี่มันร่วง
นู้นอันนี้อยู่นู่นนู่นนู่นครับ
มันร่วง
มันร่วง บรรยากาศป่าทุเรียนนะครับ โอ้โหเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆนะครับหุบเขา นี่ครับใครต้องการจะปลูกทุเรียนนะครับ หรือใครต้องการจะมีอยากมีที่แถวเพชรบูรณ์นะครับเดี๋ยวเพชรบูรณ์แถวนี้นะครับปลูกทุเรียนนะครับ มันเป็นที่อะไรนะสปกนะครับสปก ก็ มีเจ้าคนอื่นเขาจะขายอยู่นะครับ หรือให้เช่านะครับสปกหรือทบนะครับ ก็ติดต่อจากช่องได้เลยนะครับ ผมจะพามาเลาะดูนะครับ ว่าชอบที่ตรงไหนนะครับ ครับผมก็คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ ก็หมดคำสีว่านะครับ งามงามงามไม่เคยเจอนะครับเพชรบูรณ์เพชรบูรณ์ทำไอ้ทุเรียน ได้ขนาดนี้ครับ ต้นละ50 บาทนะครับ ซื้อตามตลาดนัดนะครับ ต้นละ110 บาทนะครับ <laughs> ซื้อตามตลาดนัดนะครับ <laughs> ก็ใช้ได้นะครับครับ สวัสดีครับต้นเท่าไหร่นะ
อันนี้110 บาท
อันนี้110 บาท ต่อเขาได้วะอะไรก็
ไอ้120ต่อเขาได้110 บาท
อ๋อ120ต่อได้110 บาทซื้อเยอะ
ซื้อ100 ต้น
ซื้อ100 ต้นเนาะเขาลดให้10 บาทนะครับลดให้10 บาทนะครับ <laughs> อย่าง
อันนู้นต้นละ50 บาท60 บาทแล้วแต่จังหวะ
โอ้ต้นที่ว่าได้จะปีแล้วนะ2 ปี
2 ปี
2 ปีต้นละ50 บาท40 บาท60 บาท แล้วแต่จังหวะตลาดนัดวันไหนนะครับ <laughs> ครับผม
ขานเนี่ยวังโป่งนะ
ตลาดนัดวันอังคาร
วังโป่งแล้วเนอะ
วังโป่งโอ้ซื้อตรงนี้ใกล้ๆเนี่ยที่เขามาขายตอนนั้นนะ
นั่นแหละ
โอ้แน่นอนแน่นอนแต่ว่าเจ้าเอาไปไป โอ้เดี๋ยวเป็นลูกแล้วเดี๋ยวจะมาเที่ยวชมใหม่ เดี๋ยวเป็นลูกแล้วจะมาเที่ยวชมใหม่นะครับ นี่ครับ เราดูระบบน้ำอันนี้ท่อรออากาศป่ะเนี่ย รออากาศ
ว่ากัน เห็นเขาว่ากันก็ลองมาใส่ดู จักดี
ดักอากาศ ก็ว่ากันเนาะ
แล้วเราบอกเฮ้ย
เดี๋ยวดูระบบน้ำนะครับ ดูระบบน้ำด้วย ทีแรกว่าจะไม่ถ่ายทำนะครับ พอดีโอ้เจอทุเรียน <laughs> แล้วไม่ใช่ธรรมดาครับก็เลย โอ้ อยากให้อันนี้นี่ที่ดักอากาศด้วยนะครับ นี่ท่อดักอากาศนะครับ นี่ นี่ครับนี่ระบบน้ำบาดาลนะครับ น้ำบาดาลตีนเขาสุลึกมั้ยเนี่ย เอาดับเครื่องได้แล้วมั้ง นี่ระบบไดน้ำนะครับ นี่
ต้องลงมากเลย
เอาลองปั่นนี่ก่อนเดี๋ยวเบื่อได้ปะ เอาปั่นเอาลองทดลองว่าเดี๋ยว
ไม่ได้เปิดมันไม่ได้นั่นเลย
นะ
ไม่ได้เปิด
อ๋อครับไม่เป็นไรไม่ต้องปั่นก็ได้ โอเคมาซ่อมนะครับมาซ่อม เครื่องรถไถเนี่ยครับ ไฟไม่ชาร์จก็เลยมาซ่อมนะครับแล้วเราสตาร์ทได้ปะเนี่ยสตาร์ทเลยไม่ต้องของหัว สตาร์ทเลย อ้าว เงียบเปียเถอะแล้ว เดี๋ยวดูดิไฟขึ้นป่ะ โอ้ยบ่เปิดสวิตช์เนี่ยแล้ว <laughs> ลืมเปิดสวิตช์ไว้ ตกใจเบิดเอาไม้ดับไหมดับไหมดิ ดับไหม สตาร์ท เนี่ยไฟเต็มง่ายง่ายอย่างนี้ไฟครับนี่ระบบน้ำโอเคครับผมคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับคลิปหน้ามาดู EP 2ต่อนะครับ ครับสวัสดีครับนี่เจ้าของสวนทุเรียนต่อไปก็เป็นเจ้าสัวแล้ว เป็นเถ้าแก่แล้ว <laughs> ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวนี้มีแต่ทุเรียนเนี่ย อ๋ออันนี้ โอ้อย่างพลางามเดี๋ยววะเดี๋ยวนี้ไหม
10 ปีขึ้นแล้ว
<laughs> โอ้10 ปีขึ้นไปแล้วนะเสียนอนกินนะครับเสียนอนกิน เสียนอนกินนะครับน่าจีดไม่ได้ก็ให้คนอื่นจีดก็ได้แล้วครับเนี่ยวันนี้ช่างโมทย์จะพามาสวนสมสวนนะครับ สวน นะครับนี่นะครับ นี่โอ้ ทางเนี่ยบรรยากาศดีอย่างนี้นะ หน้าหนาวก็หนาวเกินนี่นะ หน้าหนาวนี่หนาวเกินนะครับ อย่างเงี้ยนะครับหน้าหนาวหนาวเลยนะครับเนี่ย เลาะไปเรื่อยเลาะไปเรื่อย ยางพาราครับ นี่ น้ำยางเปอร์เซ็นต์ดีนะครับ ถ้ายางพาราอยู่บนเขานะครับตีนเขาหุบเขานะครับ แล้วก็กรีดได้นานนะครับ เนี่ย ปรุงยอดอ่อนแล้ว เนี่ยเปอร์เซ็นต์จะดีกว่ากันนะครับอันเจ้านี้ ยูคา นะครับอีกหน่อยก็จะเป็นยางพาราหมดแล้วครับอันนี้ ปาล์ม อันนี้ก็ปาล์มนะครับมีทุกอย่างนะครับเดี๋ยวนี้มีทุกอย่างโอ้ต้องใส่ระบบน้ำพร้อม อ๋อปาล์มโอ้ปลูก9 คูณ 9แล้วมั้งเนี่ย น่าจะ9 เมตรคูณ9 เมตร สลับฟันปลา นี่น่าสลับฟันปลานะครับแบบนี้นะครับ นี่เพชรบูรณ์บ้านเราเพชรบูรณ์บ้านเราไร่ฝายบางโป่งนะครับ ไร่ฝายบางโป่ง บางเจ้าก็ปลูกยูคา เป็นสวนอยู่ โอ้ ยูคานี่ ได้ตัดแล้วนะผมว่าน่าจะปลูกไอ้พวกไอ้ยางเนาะ
เขาปลูกอย่างตรงนี้นะ ของเนี่ยบ้านเศร้านะของบ้านเศร้านะของพี่เมียรูดนะ
ของใครนะ อ๋อ
นี่ของที่
อ๋อ
เขาสายรถทั้งนั้นนะเนี่ย
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ของเสียโรดแล้วเนี่ย
นี่นะ
โอ้เสียโรดไอ้สีบุญเรืองนะครับมาได้เมียอยู่ตรงนี้เป็นเถ้าแก่แล้วนะครับเสียโรดนะครับ <laughs> เดี๋ยวสวนเยอะแยะที่เยอะแยะนะครับเสียโรดเด็กไอ้ ศิษย์โรงเรียนสรวนะครับยางหล่อวิทยาคารนะครับ สีบุญเรืองนะครับเนี่ย ที่ทางแกเยอะนะครับแกได้เมีย ที่ทางเยอะครับ อันนี้ก็ปาล์มของใครเพราะเป็นของเสียโรดอีกเลยนะ
ตอนนั้น
อะไร
เจ้า ไปเหมือนกัน
อะไรจะ อ๋อครับครับ บรรยากาศ ชมทุ่งนะครับ ทางไปไล่ไปนาอันนี้มันสำปะหลังโอ้หัว ราคาพอดีแล้วยังหัวน้อยอยู่เนาะ
เขาเพิ่งปลูก
เหลือ
ปลูกก็ตอนได้ปลายฝนเนี่ย
เหลือ
ปลูกเขารดน้ำเหรอ
เลย แหม เห็นไหม มะม่วงห้างไร่ห้างนา บรรยากาศดี อันนั้นมะม่วงเนี่ยมะม่วงคือ ทุเรียนป่ะ
เรียน
ทุเรียนเลยโอ้นั่นก็ป่าทุเรียนนะครับ ทุเรียน นี่บรรยากาศนะครับบรรยากาศโอ้เป็นนาอยู่อย่างเลย โอ้ ต่อไปก็จะเจริญแล้วครับจะมาอยู่ไร่อยู่นากันแล้ว อันนั้นมันในพื้นของปาล์มมั้งพุ่นละมันคล้ายๆต้นพร้าวปาล์มบ่
ต้นปาล์ม
เออ ปาล์ม
ของช่างไทยอะไรฝ่ายนะ
อ๋อทางไทยไร่ฝ่าย อ๋อ นี่บรรยากาศนะครับบรรยากาศเพชรบูรณ์นะครับบางโป่งเพชรบูรณ์นะครับ ก็ประมาณนี้อันนี้ เดือน อะไรนะ ไอเดือนที่เดือนยังก็มีนาเนาะ
มีนะ
มีนานะครับเดือนมีนานะครับยังแห้งแล้งขนาดนี้นะครับ แห้งแล้งนะครับเนี่ยก็ยังบรรยากาศก็ยังได้อยู่ไม่ร้อนจัดนะครับอันนี้ทุเรียนครับทุเรียนน่าจะ2 ปีเนาะ
2 ปีกว่า
2 ปีกว่าแล้วครับเนี่ยเจ้านี้2 ปีกว่าแล้วครับ
เขายกโคกสูงเนี่ย เขายกโคกไงนะ
อ๋ออันนี้ทำเป็นเนิน
เขาทำมายกโคกอะไรที่บอกว่ายกโคก
ยกโคกอันนี้แบบนี้มายกโคกอ่ะ อ๋อ
เขาบอกเรานะ ตอนล่างจะไปปลูกบ้านก็ยกโคกตรงนี้
อืม
เวลาว่า
อืม
การรดน้ำใส่ปุ๋ยมันจะบอกมีปัญหา
อ๋อ
เขาค่อยบอกกันหรอกนะแต่จะห่วงไว้ทำไมอ่ะ
เออ เนาะ
คนกันเองก็คือบอกไปคนบอกรู้จักก็บอกคือกัน
เนี่ย เออ
พอเราลองผิดลองถูกนะ
ลองผิดมาดูแล้วเนาะ
เราลองมาแล้วเราก็ไม่อยากให้เขาตายอย่างของเขา
เออเนี่ยบ่ต้องห่วงไว้ทำไมเนาะ
โอ้ของเรา
เออ
ไหนลูกบอกมืดมันแต่บ่รู้ว่าเขา
แต่ส่วนมากบอกแล้วเขาจะไม่เชื่อ
เรือแล้วเขาก็ไปดูของเขาเนาะ
เออเขาจะทำแบบของเขา <laughs> แต่เขาจะไม่เชื่อนะส่วนมาก
เรือเราก็เรือ
ถ้าไม่เห็นแต่ บ่ไม่เห็นตรงปลาที่เขาปลูกไว้นะเขาจะไม่เชื่อเชื่อแต่เขาเคยหาว่าเราโกหก เออคนไทยจะเป็นอย่างนั้นนะ
คนก็บอกว่าเอากี่ควายมาใส่
เออ
ใส่ทำไมถ้าเป็นเชื้อราเรารักษาเป็นอยู่
เออ เอานี่ใส่ปุ๋ยอะไรนะ
โอ้ยสูตร15
ธรรมดาเนี่ยที่เขาใส่เข่าใส่ยังไงนะ
นี่นะ
ว่าเขาไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยไอ้แบบที่ว่า ไอ้ที่ว่าเขาว่าขายใส่ยางพาราโดยเฉพาะโอใส่อันนั้นทุเรียนโดยเฉพาะ
สูตร15นี่นะแล้วแต่เราจะเลือกเอามันมีหลายยี่ห้อ
อ๋อ
นี่เขาปลูกแล้วปล่อยอ่ะเขาไม่ได้ราคา
อ๋อ อันนี้เนี่ยอันปาล์มเนี่ย
แล้วปาก
ปาล์มปลูกปล่อยเป็นอย่างนี้ป่ะ
ปลูกปล่อยนี่นะ
โอ้ถ้าปลูกปล่อยจะเป็นอย่างนี้ถ้าต้องรดน้ำมันบ่
ต้องรดน้ำแล้วก็มันได้ตังค์ได้ยัง
ต้องดูแลรักษา เออได้ตังค์แล้วน่าจะดูแล้วเนาะ
เขาก็ว่าเนาะเป็นผู้ช่วยพ่อ เป็นผู้ช่วยแล้วก็เป็นสร้างพ่อ
โอ้ โอ้ ของกินได้แล้วเนาะ
โอ้ เขามีรายได้ของเขาอยู่เนาะ
เออ
เขาบอกว่าลำพา
อันนี้มะขามหวานนะครับมะขามหวาน นี่เพชรบูรณ์ต้องมีมะขามหวานติดไว้